ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านอีกแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับผมในเกม Minecraft ผมครั้งนี้ผมจะไม่ไปนรกแล้วนะครับ พักที่แล้วผมก็ไปนรกกันแล้วครับ ผมบอกตรงๆเลยว่ามันอาจจะ มันโหดแรงอ่ะพอ พอผมแบบจะยิงมันอ่ะยิงก็ไม่ได้ มันก็หายหายสูญสูญบ้าง ก็ครั้งนี้ผมจะอยู่แต่ตรงนี้ครับ ก็หาการผจญภัยอะไร แบบแบบนั้นไปบ้างครับ ตรงนี้จะมีเรือ มีเรือแต่ไม่มีน้ำอะไรวะ เอาเฮ้ยเรือกู เฮ้ย เอาเรือกู โอ้โห ไปเลย ฆ่าแกะเล่นดีกว่า ก็ เดี๋ยวผมจะมีการผจญภัยกลางคืนให้ อีกนะครับ ฆ่าซอมบี้ซอมบี้ ซอมโอ้โหมึงมึงจะ วิ่งเร็วขนาดไหนวะ โอ้โหเลยนะตายไปเลยโอ้โห เออ ครั้ง ให้ผมตัดคลิปไปถึงกลางคืนเลยไหม นัดปะนัดเปล่า ตัดคลิปไหมคุณผู้ชม ตัดไหมเอาตัดก็ตัดครับตัดตัดคลิปก็ได้ ก็ตะวันก็เกือบจะตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้ นั่งไงนะจะตกแล้วจะเห็นของดีแล้วจะผมปิดในนี้ไหม
อ่านี่น้องไปไหนกับนี่
โอ้เปิดอยู่เปิดอยู่ เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
นั่นน่ะ
โห
เฮ้ยเจ้าเป้ย
ยอด ถึงแล้วว่ะอือหือมันแน่ ผมจะปิดไฟไว้นะครับผมจะอยู่ตรงนี้ เอาไม่มาเอาจ้อกระโดดหมุนตัวว้าหมุนจริงจ้า <laughs> บ้า โอ้โห เดี๋ยวให้ท่าก่อนนะครับ ถ้าผมไม่ไหวผมจะ นอน <laughs> นอนก่อน
มาเรื่องน่ะเรื่องเร็วเซฟกว่าตัวเดียว เรื่องกับการตูน
ก็ขอขอโทษด้วยนะครับผมเป็นภาพจริง จานผมไม่รู้เรื่อง อ่า ถึงแล้วครับโอ้โหจะถึงแล้ว ถึงแล้วร้อนร้อนร้อน เหม็นตัวจะพี มาแล้วอืม จะปังแบบ มามามา อยู่ไหนเอ่ย มวยโอ้โห รวมมวยไอ้จ้า จ้า เฮ้ย เฮ้ย ยิง ว้าว ก่อนก่อนนี่ไง นี่ไง เอาตรงนี้ต่อ เฮ้ยระเบิดเฮ้ยโอ้โห โอเค สว่างแล้วตายไอ้นี่ นี่ไง นี่ไง
เล่นนั่งลุงหลัง
นี่ไงนี่ไง ยิงพวกนี้โอ้โหเอา เฮ้ยทำไมไม่ยิงกูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจับกูจับกู ซุป นี่ ไงนี่ไงนี่ไง ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยมาทีละตัวสิวะ เอ้ย ตายแล้วกูเอาทำไมไม่ยิงกู อะไรวะ ไม่ยิงกู อะไรอีก ตายแล้ว ตายก็โอ้โห เราเราเกือบตายไอ้บ้ามาเลยมากระโดดกระโดดกระโดด ตอนไป โอ้ยมันยิงมันไปอะสเกลตันไอ้สเกลตัน ใหญ่อยู่ไหน ต้องไปแป๊บ อ๋อ ยิงเหรอยิงยิงก็โบ้ว่ะ ว่ามันว่ะ ที่ผมนะผมมีชุดเกราะแล้วก็แอปเปิล เนาะโอ้โห หมามันเยอะกูไม่กลัว กูกลัวไม่มาไม่เยอะนี่แหละ วางไฟแป๊บ มาแล้วมาตัวแล้วตัวแรกตัวแรก ตายโอ้ เฮ้ยใครตีกู ซอมบี้ไปตัวเล็กไอ้บ้า เออไม่ไงกูยังไงต่อ ตัวไหนแล้วไงตัวไหนแล้วไง อืม แป๊บ เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ซอม ไปที่จุดของเราดีกว่านะครับ ไม่มีแรงแล้ว โอ้โห creeper แล้วมึงจะมามากทำไมวะ ไม่ได้ผมขอสู้หัวเช้าดีกว่าครับ มัน creeper มาเป็นฝูงเลย ตายกู มา จัดการ creeper ต่อครับ หลังจากนี้ครับโอ้โหก็ไปไป ตายเลย ก็ใช้ท่ามันออกโอ้ย อะไรแวบอะไรแวบ ลองสู้มา โอ้โหนู่นไง นู่นไง ตัว มาอันไม่หรอกอัน โอ้โห โอ้โหได้เลย เฮ้ยพ่อมดเฮ้ยพ่อมด จอด ตีไงพ่อมดพ่อมด เออโอ้โหกากว่ะ อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ควร ไอ้ซอมบี้ กาลันเล่นให้ตายเลย ใจเย็นเย็น สติไม่ตาย โอ้กลางคืนไม่ทำหรอกลางวันยังไม่ เป็น แมงมุมธรรมดาตัวหนึ่งนะ สู้เอาเหรอ กากว่ะ โอ้โห ก็ถ้าไอ้นู่โหดแรง หรือว่า พูดเสียงดังนั้นก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ท่านจะ ผมจะลาด้วยฆ่างัวตัวนี้ฆ่างัวตัว ตัวนี้โอ้โหมึงวิ่งเร็วโอ้โห เพื่อน ตายนะมึงอันทำตายก็แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย